สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เจ้าหน้าที่ไทยสามารถจับกุมชาวต่างชาติจำนวนมากที่หนีตายมาจาก เค เค ปาร์ค เป็นแหล่งสแกมเมอร์ที่ประเทศเมียนมาหลังจากที่ถูกปราบปรามนะครับข้ามน้ำทุลักทุเลเข้าคนเข้าฝั่งไทยมามีมากกว่า หกร้อย คนแล้วครับ ชายต่างชาติ หลายสัญชาตินะครับข้ามแม่น้ำเมยจากเมียนมามาอย่างฝั่งไทยที่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดหลังจากที่ก่อนหน้านี้กองทัพเมียนมาได้บุกแหล่งสแกมเมอร์ เค เค ปาร์ค ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองเมียวดี เจ้าหน้าที่ไทยหลายฝ่ายก็เลยทำการควบคุมตัวชาวต่างชาติเหล่านี้นะครับโดยแหล่งข่าวแจ้งว่าชาวต่างชาติที่หลบหนีอยู่ในขณะนี้จริงๆมีมากกว่า สองพัน คนที่หาช่องทางเข้ามายังประเทศไทย นอกจากนี้แหล่งข่าวสภ.แม่สอดแจ้งว่ามีกลุ่มชาวจีนที่ได้ขนธนบัตรเป็นเงินไทยเข้ามาด้วยกว่า สี่ ล้านบาทบริเวณท่าข้ามสินค้าที่ ยี่สิบเก้า ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่จึงได้แยกกลุ่มชาวจีนที่ขนธนบัตรไทยไปทำการสอบสวนและดำเนินคดีเป็นกรณีพิเศษ ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเผยว่าหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้จัดกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควบคุมตัวกลุ่มบุคคลต่างชาติพบว่ามีบุคคลต่างชาติที่ข้ามมายังฝั่งไทยบริเวณช่องทางบ้านแม่กุใหม่ท่าซุง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนโดยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้เตรียมพื้นที่ควบคุมสำรองเพิ่มเติมจะใช้พื้นที่ของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอดและวิทยาลัยโพธิวิชาลัยในกรณีที่พื้นที่เดิมไม่สามารถรองรับผู้หลบหนีได้เพียงพอครับ ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งไทยกับกัมพูชานะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยผลการประชุม จี บี ซี บอกว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญเบื้องต้นทั้งสองประเทศได้เห็นพ้องร่วมกันกับเงื่อนไขเดิมครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผลการประชุม จี บี ซี ยืนยันว่าผลการประชุมมีความคืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญภายใต้เงื่อนไขเดิมของไทยฝ่ายกัมพูชายอมรับรายละเอียดนะครับเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่ สาระสำคัญของข้อตกลงมีความคืบหน้าการถอดถอนอาวุธหนักโดยเห็นชอบ Action Plan และให้ ไอ โอ ที อาเซียนเข้าสังเกตการณ์โดยมอบให้แม่ทัพภาคที่สองและผบ.ภูมิภาคที่สี่กัมพูชาเป็นผู้ขับเคลื่อน ส่วนเรื่องทุ่นระเบิดเป็นครั้งแรกที่ตกลงจัดทำระเบียบปฏิบัติตามมาตรฐานเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยไม่นำเรื่องเขตแดนมาเป็นข้อจำกัด ขณะที่เรื่องไซเบอร์สแกมได้รับความร่วมมือจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมและจะจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจภายในสองสัปดาห์เพื่อกวาดล้าง นอกจากนี้การจัดการชายแดนสระแก้วซึ่งเป็นครั้งแรกที่กัมพูชายินยอมนะครับจะร่วมสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์และวางหมุดชั่วคราวบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว พลเอกณัฐพลยังบอกอีกว่าฝ่ายไทยยืนยันว่าเราต้องการเห็นความคืบหน้าที่ชัดเจนในทุกเรื่องตามที่กล่าวไปแล้วจึงจะพิจารณาการยุติความเป็นปรปักษ์ต่อกัน ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจในการปฏิบัติตามผลการประชุม จี บี ซี ในครั้งนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อร่วมกันนำสันติสุขให้กลับคืนสู่ประชาชนของทั้งสองประเทศครับ ส่วนทางการเมืองก็ลือกันสนั่นเลยนะครับว่านายสุริยะจะดันหลานชายตัวเองให้ขึ้นมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แทนที่นางสาวแพทองธารที่ลาออกไปครับ แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยระบุว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะผลักดันนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจหลานชายซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แทนที่นางสาวแพทองธารชินวัตรที่ลาออกเนื่องจากนายสุริยะปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งเองเพราะเกรงการโจมตีทางการเมือง ขณะที่สสพรรคเพื่อไทยมีการพูดถึงชื่อบุคคลอีกสองคนนะครับก็คือนายจตุรนต์ฉายแสงที่มีความโดดเด่นเรื่องหลักการประชาธิปไตยและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่มีความโดดเด่นเรื่องการเป็นคนรุ่นใหม่ ส่วนข่าวลือที่ว่านายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยเรื่องนี้นายวราวุฒิปฏิเสธนะครับยืนยันว่ายังอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนาและมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ข่าวลือออกมาในช่วงใกล้เลือกตั้ง ทางนี้พรรคชาติไทยพัฒนายืนยันความพร้อมในการเลือกตั้งโดยจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคต้นเดือนธันวาคมและเตรียมประชุมสามัญกลางเดือนธันวาคมเพื่อเลือกกรรมการสรรหาต่อไปครับ มาดูปฏิบัติการของตำรวจกันบ้างลงพื้นที่ไปจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพชาวจีนนะครับแถวลาดพร้าวหลังจากอ้างว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายแล้วก็หลอกเงินเหยื่อไปเป็นสิบล้านเลยครับ ตำรวจนครบาลนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังหนึ่งภายในซอยลาดพร้าวสามหลังสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีชาวจีนสามรายประกอบด้วยนายจางนายหลิวและนายอู่เปิดบ้านเป็นฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินชาวต่างชาติตำรวจก็เลยเอากำลังไปจับกุมนะครับพร้อมกับยึดของกลางเป็นจำนวนมากพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่าสิบล้านบาท พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าชุดจับกุมได้รับเบาะแสจากเพื่อนบ้านครับว่ามีกลุ่มชาวจีนว่าจ้างคนไทยให้มาเช่าบ้านหลังนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกเจ็ดแล้วเช่าเดือนละ สามหมื่น บาทแล้วก็หมุนเวียนกันมาไม่ซ้ำหน้าเลยพร้อมกับมีพฤติกรรมเก็บตัวเงียบๆในบ้าน กลุ่มผู้ต้องหายังตั้งตัวเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายหลอกเหยื่ออ้างว่าเดี๋ยวจะให้คำแนะนำทางคดีแก่คนจีนคนสเปนคนอังกฤษที่ถูกหลอกทางออนไลน์โดยจะไม่คิดค่าบริการจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้นเลยแต่แท้จริงแล้วถือเป็นการหลอกซ้ำนะครับเพื่อดูดข้อมูลและทรัพย์สินจากเหยื่อ ขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลถึงหัวหน้าเครือข่ายรวมถึงผู้ร่วมขบวนการที่อาจจะหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านพร้อมกับตรวจสอบเส้นทางการเงินในบัญชีที่ยึดได้ทั้งหมดเพื่อพิสูจน์ความเชื่อมโยงกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติรายใหญ่ซึ่งคาดว่ามีฐานปฏิบัติการหลายแห่งในกรุงเทพและปริมณฑลครับ สลับมาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากวาดล้างขบวนการนอมินีบนพื้นที่เกาะพะงันครับมีการตั้งเป็นสำนักงานบัญชีและอสังหาริมทรัพย์เข้าข่ายให้คนไทยถือหุ้นให้ หม่อมหลวงผู้ทองทองใหญ่รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าลงพื้นที่ตรวจค้นสี่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบสองกลุ่มธุรกิจเสี่ยงหลักก็คือสำนักงานบัญชีและอสังหาริมทรัพย์โดยสำนักงานบัญชีแห่งหนึ่งมีเจ้าของถือหุ้นอยู่ถึงหกสิบหกบริษัทและเป็นที่ตั้งของนิติบุคคลรวมกว่าแปดสิบเก้าแห่งแต่บางแห่งไม่พบการดำเนินธุรกิจจริงเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอกสารและคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม ขณะที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พบวิลล่าหรูแปดหลังมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านบาทเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติพักคืนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทโดยไม่มีใบอนุญาตโรงแรมและมีชาวต่างชาติถือหุ้นในสัดส่วนที่สูงอาจจะเข้าข่ายเป็นนอมินี กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะตรวจสอบเชิงลึกและรวบรวมพยานหลักฐานส่งดำเนินคดีพร้อมขยายผลไปยังนิติบุคคลอื่นในพื้นที่เพื่อป้องกันการใช้ช่องว่างทางกฎหมายครอบครองธุรกิจของชาติโดยย้ำว่าการใช้คนไทยถือหุ้นแทนต่างชาติเป็นการบิดเบือนระบบเศรษฐกิจและทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบจึงต้องเร่งปราบปรามให้เด็ดขาดครับ มาดูฟุตบอลกันบ้างนะครับทางไนเจล ริโอโคเกอร์อดีตแข้งพรีเมียร์ลีกชี้ว่ากาเบรียล มากัลเยสไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควรครับหลังจากที่ผ่านมาเจ้าตัวมีการพัฒนาฟอร์มการเตะที่ดีขึ้นจนตอนนี้ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก อดีตแข้งพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของมากัลเยสประการหลังสุดแกร่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลทำให้เขาควรได้รับการยกย่องมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าฟอร์มปัจจุบันของแข้งชาวบราซิลรายนี้เข้าขั้นเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว ทางโคเกอร์บอกว่านอกจากเกมรับที่แข็งแกร่งของมากาเลียสแล้วเขายังเป็นอาวุธลับอันสุดยอดของทัพปืนใหญ่โดยการเล่นลูกตั้งเตะที่ไม่ว่าจะทีมไหนเจอเนี่ยก็ยากที่จะหยุดเขาไว้ได้นะครับนอกจากนี้ยังชื่นชมมิเกล อาร์เตต้ารวมถึงทีมงานที่ยกระดับเกมรับของปืนใหญ่ไปอีกขั้นจนทำให้คู่แข่งยากที่จะยิงประตูพวกเขาได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้คืออาวุธที่ยอดเยี่ยมที่จะพาให้พวกเขาเนี่ยไปถึงแชมป์ระดับสูงสุดได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะ MonoCelebrity วันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกัน เริ่มข่าวแรกกับเรื่องราวของหนุ่มเป๊กผลิตโชค ที่ล่าสุดก็เตรียมเข้าพบตำรวจสน.หัวหมาก หลังผลตรวจเส้นผมหาสารเสพติดออกแล้วค่ะ หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ กับเรื่องราวของหนุ่มเป๊กผลิตโชค หลังเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทจนถูกไรเดอร์เนี่ยใช้มีดฟันเข้าที่คางได้รับบาดเจ็บในปั๊มน้ำมัน ช่วงกลางดึกวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่เป๊กนะคะจะอัดคลิปขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนพร้อมยอมรับว่าดื่มเยอะจนทำให้ขาดสติค่ะ ส่งผลให้ต้องนำเส้นผมไปตรวจเพื่อหาสารเสพติด ล่าสุดผลการตรวจหาสารเสพติดจากเส้นผมออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ เพราะว่าเกรงจะกระทบด้านสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามค่ะ เป๊กก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเร็วๆนี้ค่ะ มาที่ข่าวของวุ้นเส้นวิริฒิพานะคะ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้ออกมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงาน พร้อมกับเผยเรื่องทายาทด้วยนะคะว่าไม่อยากคาดหวังค่ะเอ่ยปากเลยว่าพยายามจะไม่เครียด หลังจากสาววุ้นเส้นวิริฒิพาแต่งงานกับไฮโซนิก ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดูแลตัวเองเพื่อจะเก็บไข่เตรียมมีทายาทนะคะ ล่าสุดเจอกับวุ้นเส้นก็บอกเลยว่ากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่ก็รู้ตัวดีว่าอายุเยอะแล้วเลยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีทายาทถ้าสุดท้ายแล้วน้องไม่มาจริงๆ ทั้งคู่ก็คงมีความสุขไปในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
สุขภาพโอเคแต่อายุมากแล้วก็ต้องแบบถามหมอนิดนึงว่าต้องดูแลยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็จะมีให้กินยาที่ที่มันเอฟเฟกต์กับร่างกายเยอะเหมือนกัน กระบวนการก็คือมันเป็นช่วงแบบก่อนที่เราจะต้องบำรุงก่อน แล้วก็ระหว่างเก็บไข่เขาก็จะฉีดฮอร์โมนเยอะระหว่างนั้นเราก็ต้องกินยาช่วยอะไรต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังนะคะ ทุกคนถ้าเกิดแบบวันหนึ่งจะมีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุยกับสามีแล้วว่า ถ้าไม่มีก็จะ happy ในอีกแบบหนึ่งไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเครียดแต่ว่าจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามมาอยู่กับเข้มหัสวีและมุกดานะคะ ที่ก็ได้ออกมาให้กำลังใจพี่หนิงปณิตา หลังเจอปัญหารุมเร้าค่ะ หนีไม่พ้นดราม่ารายวันหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของหนิงปณิตา ที่ก็ถือว่า strong มากๆเลยนะคะ แม้จะเจอเรื่องราวเชิงลบเข้ามาในชีวิตมากมาย ทั้งเรื่องลูกสาวรวมถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ที่พบสารต้องห้าม ที่เธอเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ งานนี้ได้เจอกับเข้มหัสวีและมุกดานะคะ น้องรักของหนิงก็บอกเลยว่าคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ เพราะว่าถ้ามีอะไรเร่งด่วนเนี่ยเขาทั้งคู่ก็ยินดีให้ความช่วยเหลือพี่หนิงทันทีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันมันมีเหตุและผลของมัน ถ้าเกิดว่ามีอะไรเร่งด่วนที่เราสามารถช่วยได้เราจะไปอยู่ตรงนั้นในทันที ปัจจุบันเนี่ยพอพอเขาทุกอย่างในเรื่องของความความแรงอะนะความแรงของพี่หนิงอะซอฟลงมากเลยนะ มันหายไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ว่าเอ้าพอมันหายแล้วทำไมมันถึงมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเขาไม่ดีไม่ดีเลย
ส่วนข่าวนี้นะคะไปหากับทนายแก้วกับการสวมบทบาทเป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกค่ะ
เอาลูกซองไปแดก เอาไงมันตามมาหลัง
อัดแน่นความสนุกของจริงสำหรับภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลก ภายใต้ผลงานของ Mono Original นะคะ ที่การันตีจากฝีมือผู้กำกับคนเก่งพจน์อานนท์ซึ่งก็ได้ขนทัพนักแสดงตัวจี๊ดเป็นกระแสมาร่วมงานไว้ในเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงนักแสดงรับเชิญอย่างทนายแก้ว ที่นอกจากจะว่าความเก่งแล้วเนี่ยยังแสดงหนังเก่งอีกด้วยนะคะ แต่แค่ take เยอะไปนิดหนึ่งแถมยังร่วมงานกับมืออาชีพแบบพี่หนุ่มกรรชัยด้วย ที่มาเป็นดารารับเชิญให้ เอาเป็นว่าไปเตรียมโขกในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ หก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย อะไรครับครู
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ยอะไรครับครู พอผมอุ้ยปั๊บผมพูดได้เลยใช่ไหมพี่ คือผมลนตรงที่ว่า อุ้ย อุ้ยอะไรครับครู อุ้ย
อุ้ยอะไรครับครู
อุ้ยอะไรครับครู
อุ้ยอุ้ยอะไรครับครู
อุ้ย อุ้ยอะไรครับครู
เอออุ้ย
อุ้ย อุ้ย อะไรครับครู
ไม่ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อะไรครับครู
เออเมื่อกี้ทำอย่างนี้ถูกแล้วถูกแล้วพี่ผิดเอง
ปิดท้ายวันนี้ด้วยเกมอำนาจระหว่างชนชั้นที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ในซีรีส์ High School สุดระทึกที่กลับมาแล้ว กับมัธยมชนชั้นภาคสอง ไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
เหตุสลดในโรงเรียนซ้ำรอยเดิม จุดชนวนเกมอำนาจขึ้นมาอีกครั้ง การกลับมาของซีรีส์ High School ที่ทุกคนรอคอย มัธยมชนชั้น ภาคสอง สานต่อสงครามของเหล่านักเรียนต่างชนชั้น เมื่อนักเรียนยากจน ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสุดระทึกครั้งนี้ ดาวน์โหลดแอป Monomax สมัครแพ็กเกจ Standard ดูบอล ซีรีส์ หนัง เริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
ตอนนี้ Monomax มาแรงมาก ๆ เลยนะครับ ยอดสมัครสำหรับ Monomax Standard Package ทะลุ หนึ่ง ล้านซับเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมมาสมัครกันเยอะ ๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ด สามารถดูได้ทั้งซีรีส์หนังดีไทยและเทศ ซับไทย พากย์ไทยมีหมด รวมถึงฟุตบอลลีกใหญ่ ๆ อีกเพียบเลยครับ ทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำนะครับ ผมแบงค์พบเอก พร้อมทีมข่าวและทีมงาน คืนนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ